ชาวราศีมังกรนะครับหลังจากที่ดาวเสาร์ยกย้ายออกไปจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะครับซึ่งเป็นเรือนการเงินหรือเรียกว่าเรือนกระดุมพระของชาวราศีมังกรบางคนอาจจะได้ยินมาว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนกระดุมพระก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหาด้านการเงินอะไรต่างๆนะครับแต่วันนี้เราจะมาวิพากษ์กันว่าดาวเสาร์เมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินหรือว่าภพที่สองของชาวราศีมังกรแล้วเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดาวเสาร์เป็นดาวของความเชื่องช้าความทุกข์เมื่อมันไปอยู่ในเรือนการเงินเขาก็จะบอกว่าคุณเองอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรือว่าคุณจะเครียดด้านการเงินแต่ต้องบอกนิดหนึ่งนะฮะว่าในทัศนะของคัมภีร์โบราณเนี่ยเขาจะบอกว่าคนที่เกิดในราศีมังกรคุณจะเป็นคนที่มีความต้องการเงินแบบไม่สิ้นสุดจะรู้สึกเบื่อชีวิตเบื่อบ้านหรือแม้แต่เบื่อชีวิตคู่อยากเลิกอยากเปลี่ยนต้องระมัดระวังเรื่องรักสามเศร้าด้วยนะครับคุณเองต้องระมัดระวังจะถูกเพศตรงข้ามหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต้องระวังด้วยคุณจะมีเหตุให้เจ็บตาตาแดงหรือจะต้องตัดแว่นทำเลสิกหรืออะไรเกี่ยวกับดวงตานะครับเรามาดูที่คัมภีร์พระราชบดีชาดกกันบ้างเขาบอกว่าจะมีเงินเข้ามามากแล้วเป็นเงินเก่าจะได้เงินเก่าเงินจากมรดกเงินจากเทือกสวนไร่นาเงินจากกิจการการงานที่คาดหวังไปแล้วเรื่องเก่าๆที่เคยดีลเอาไว้เนี่ยมันจะกลับสำเร็จมันจะทำให้คุณได้เงินได้ทองแต่คุณต้องระมัดระวังห้ามไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขหรืออะไรที่เป็นสีเทาๆเด็ดขาดเพราะคุณจะมีปัญหาทรัพย์สมบัติมาจากทางราชการตรงนี้ต้องระวังง่ายๆคืออาจจะถูกกลั่นแกล้งหรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับรัฐเกี่ยวกับราชการเนี่ยมันทำให้คุณมีปัญหานะครับเพราะงั้นอย่าไปข้องเกี่ยวอะไรกับสีเทาๆหรือการรวยเร็วเป็นอันขาดเลยนะฮะตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับคุณต้องระมัดระวังอาจจะเป็นเรื่องผื่นแพ้บริเวณใบหน้าได้หรือจะมีโอกาสที่จะไปทำศัลยกรรมอะไรบางอย่างบริเวณใบหน้าด้วยนะครับเรามาดูคัมภีร์ผลทิปิกานะครับเขาบอกว่าคุณจะไม่พอใจในรูปร่างตัวเองคุณจะไม่พอใจในชีวิตของตัวเองคุณจะมองว่าชีวิตคนอื่นมันดีกว่าคุณฉันรู้สึกฉันไม่มีความสุขฉันไม่พอใจหน้าตาฉันเลยฉันจะไปอยากทำโน่นทำนี่มันจะเสียเงินก็เพราะไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเพราะความไม่พอใจแล้วก็จะเป็นคนที่บางทีซื้อข้าวซื้อของอะไรซื้อแบบไม่มีเป้าหมายซื้อแบบไม่มีประโยชน์ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้เป็นเหตุที่ทำให้คุณจะเสียเงินเสียทองดาวเสาร์ที่อยู่ในภพที่สองของชาวราศีมังกรทำให้ชาวราศีมังกรจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ติดบ้านจะมีเกณฑ์มีความคิดอยากจะไปโน่นไปนี่ชีพกระจรลงเท้าหมดเงินหมดทองจะเสียเงินไปกับเรื่องยวดยานพาหนะด้วยแสดงว่าคิดอยากจะเปลี่ยนรถอยากจะซื้อรถใหม่หรืออะไรเกี่ยวกับที่อยู่อยู่ละสิเพราะนั้นครับใช้เงินให้ดีพยายามเก็บหอมรอมริบให้ดีเรามาดูคัมภีร์สลาวลีครับบอกว่าต้องระมัดระวังจะมีแผลบริเวณใบหน้าหรือจะมีเหตุทำให้คุณไม่พอใจใบหน้าตัวเองแต่จะมั่งมีเงินทองมีรถยนต์พาหนะหรือมีความสุขสบายอื่นๆเกิดขึ้นแต่จะเสียหายเพราะปากเพราะการหลงเชื่อเพราะความละโมบโลภมากของตัวเองตรงนี้คุณต้องระวังนะเรามาดูคัมภีร์ชามตกาจินดามณีนะครับเมื่อดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระของราศีมังกรจะทำให้คุณเป็นคนใจร้อนพูดจาตรงผงผางพูดจารุนแรงพูดจาไม่ถนอมน้ำใจ แล้วก็เป็นคนที่จะใจอ่อนในเรื่องเงินเรื่องทองกับคนอื่น แล้วก็ไม่ได้คืน และคุณจะต้องเดินทางปรับเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัย หรือจะต้องจากบ้านเกิดเมืองนอน หรือต้องแยกไปจากครอบครัว เป็นการทะเลาะกันหรือเพราะเรื่องงานตรงนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ทีนี้ครับเรามาดูกันนิดนึงว่าดาวเสาร์ในภพที่สองมันก็ไม่ได้ว่าจะเป็นในแง่ร้ายอย่างที่โหรหลายท่านทำนายซะทีเดียวนะต้องบอกเลยนะว่ามันจะไม่ถึงขนาดจะต้องถูกหลอกถูกต้มถูกโกงหรือมีอันเป็นไปหรือทำให้ยากจนข้นแค้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เพราะเสาในครั้งนี้เป็นเสาในเรือนราหูเป็นเสาในเรือนคู่มิตรมันจะทำให้คุณหาเงินง่ายขึ้นจะได้เงินจากเพื่อนฝูงด้วยซ้ำจากการติดต่อแบบฉันมิตรด้วยซ้ำหรือการทำธุรกิจถ้าคุณทำลักษณะของมิตรสหายไม่ได้ทำลักษณะของเรื่องเจ้านายลูกน้องเนี้ยจะทำให้คุณได้เงินมากขึ้นดาวเสาร์ในภพที่สองของราศีมังกรคุณไม่ต้องกลัวเลยฮะต่อให้คุณยากจนมีปัญหาอยู่แต่ขอให้คุณรู้เลยว่าที่คุณวิตกกังวลเรื่องไม่มีเงินไม่มีบ้านไม่มีที่ดินไม่มีเพือกสวนไร่นาต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เพราะมันจะมีอย่างชัดเจนเลยแต่มันไม่ได้ว่ามีมากนะแต่เรียกได้ว่ามีในระดับที่คุณก็รู้สึกดีขึ้นกว่าช่วงก่อนอย่างแน่นอนเลยนะครับดาวเสาร์ในภพที่สองจะส่งผลกระทบไปถึงภพที่หกของชาวราศีมังกรซึ่งเป็นภพอริหรือเป็นภพเกี่ยวอุปสรรคภพเกี่ยวกับการงานการงานของคุณในช่วงสองปีครึ่งนี้มักจะเป็นงานใหญ่งานหนักเช่นงานก่อสร้างงานเกษตรกรรมงานเกี่ยวกับที่ดินงานเกี่ยวกับของเก่างานเกี่ยวกับโปรเจกต์เกี่ยวกับราชการเกี่ยวกับองค์กรหรืองานที่คุณต้องลงทุนลงแรงให้มันเหนื่อยเหงื่อออกอันนี้คุณจะประสบความสำเร็จคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะยากจนหรือมีความยุ่งยากถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาก็ตามแต่คุณจะรอดพ้นไปได้ทุกอย่างแก้ไขได้แบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็รอคอยวันเวลานะครับต้องบอกเลยดาวเสาร์นี้จะส่งผลให้ทรัพย์สินของคุณมีคนสนใจมากขึ้นและจะทำให้ได้ราคาดีอย่างไม่คาดหมายนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณมีที่ดินอสังหาหรือสิ่งของที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้แต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีคนสนใจมันจะกลายไปเป็นของมีค่าในช่วงนี้มันจะได้ราคาขึ้นกว่าช่วงก่อนอย่างมากมายเลยทีเดียวเรียกได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตมาจากสิ่งที่เป็นของมีค่าซึ่งคุณอยากจะขายด้วยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในเรือนการเงินนั้นเมื่อเทียบแล้วชาวราศีมังกรดีมากกว่าร้ายด้วยซ้ำนี่คือการวิพากษ์ดวงชะตาของท่านทุกแง่มุมของชาวราศีมังกรว่าดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรหลังจากหนึ่งมีนาคมหกหกไปสองปีครึ่งนี้ครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมนะครับต้องบอกว่าดาวเสาร์ยกย้ายเข้าทับชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมหกหกกินเวลาไปถึงสองปีครึ่งด้วยกันซึ่งต้องบอกถ้าเราพูดถึงในแง่มุมของโหราศาสตร์ไทยเขาจะบอกเลยครับว่าจะทำให้คุณเนี่ยเกิดการพลัดพรากเกิดความยุ่งยากเสียหายจะมีเรื่องเกี่ยวกับบรรพบุรุษหรือการสมรสหรือชีวิตคู่ที่มันมีอุปสรรคขวางกั้นความเจริญรุ่งเรืองที่มันเชื่องช้า เพราะการกระทำและตัดสินใจที่เชื่องช้าและมีความคิดวกวนย้ำคิดย้ำทำอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าวิตกกังวลเกินกว่าเหตุแต่จะได้ดีด้วยความอดทนชีวิตในช่วงสองปีครึ่งของชาวราศีกุมนะฮะจะเกิดการลำบากในการหาเลี้ยงชีพความเป็นอยู่จะแล้งแค้นจะรู้สึกอดอยากมีปัญหาสุขภาพอันนี้คือคำทำนายของโหราศาสตร์ไทยค่อนข้างจะไปทางร้ายมากกว่าดีนะฮะแต่ก่อนอื่นท่านต้องเข้าใจก่อนว่าดาวเสาร์ทับราศีกุมมันไม่ใช่ทับธรรมดานะครับจริงๆแล้วมันอยู่ในเรือนคู่มิตรตัวเองคือเสาร์ไปทับเรือนราหูเป็นคู่มิตรจริงๆมันต้องทายในทางที่ดีด้วยซ้ำดีขึ้นคือคุณทำอะไรจะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนี่ในแง่ของการเรียกว่าวิพากษ์แล้วนะครับต้องบอกนะครับว่าเสาร์ที่กุมราศีอยู่เนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยมีอาการปวดกระดูกปวดหลังปวดไหล่ปวดหัวเป็นไมเกรนและจิตใจมันรู้สึกวกวนวนไปวนมาแล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันเบื่อโน่นเบื่อนี่มันขี้เกียจมันท้อแท้นี่เป็นลักษณะของเสาทับนะครับแต่เสามันร่วมราหูในแง่ที่ดีคือที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือกับใครแต่ตอนนี้ความสำเร็จมันจะมาแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณไปติดต่อไปขอความช่วยเหลือใครมันก็จะประสบความสำเร็จอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเรามาดูคัมภีร์พระราชบดีชาดกกันนะครับเขาบอกว่าในช่วงที่ดาวเสาร์ทับคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะมากขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่าตัวเองเจ็บป่วยปวดโน่นปวดนี่ตรงนี้คุณต้องระมัดระวังแต่จะมีโอกาสได้บุตรได้บริวารครับและคุณต้องระวังในช่วงดาวเสาร์ทับคุณอาจที่จะเป็นคนไม่ค่อยดูแลเนื้อดูแลตัวไม่ค่อยสะอาดต้องระวังนะจะเกิดโรคและเสียบุคลิกภาพนะครับแล้วมันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะสื่อสารอะไรกับคนอื่นผิดพลาดได้คือพูดหวังดีแต่คนอื่นเขาเข้าใจผิดว่าคุณปรารถนาร้ายตรงนี้ต้องระวังแต่ดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนราหูซึ่งเป็นเรือนคู่มิตรตามตำราเขาบอกว่าคุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโตถึงกับมีอำนาจวาสนาและมั่งคั่งร่ำรวยเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งหรือเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆชนิดว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าเมืองนายกเทศมนตรีคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเกี่ยวกับคนหมู่มากแล้วถ้าคุณเรียนอยู่คุณจะเป็นนักศึกษาที่มีความรอบรู้รู้แบบรอบด้านจะดีชัดเจนมากๆและต้องบอกนะครับในช่วงนี้ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับของเก่าของโบราณของมือสองเกษตรกรรมอันนี้จะรวยมากหรือเกี่ยวพันกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนของต่างประเทศของเมืองนอกหรือแม้แต่จะเดินทางไปต่างประเทศคุณก็จะมีโอกาสเดินทางได้สำเร็จในช่วงนี้นะครับเรามาดูคัมภีร์ผลที่ปีกากันบ้างครับเขาบอกว่าคุณเองมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งหรือจะขยับฐานะขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหน้าที่การงานตำแหน่งซึ่งทีแรกๆมันดูเหมือนมันจะไม่ดีเหมือนคุณไม่พอใจหรือมันไม่ดีอย่างที่คุณคิดแต่ในระยะยาวมันกลับให้ผลที่ดีมากๆแต่ในช่วงจังหวะที่ดาวเสาร์เข้าทับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมหกหกไปประมาณสองปีครึ่งคุณมักจะนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆความสุขเก่าๆความรักเก่าๆเรื่องในวัยเด็กจนทำให้คุณรู้สึกซึมเศร้าไม่ค่อยมีความสุขมันเกิดขึ้นจากความคิดของตัวคุณเองนั่นแหละเพราะงั้นคุณต้องรบในเรื่องของความคิดในเรื่องเก่าๆ ลืมเรื่องอดีตไปซะโฟกัสอยู่กับปัจจุบันและชีวิตคุณจะมีความสุขเรามาดูคัมภีร์ชามัตกะจินดามณีกันบ้างครับเขาบอกว่าในช่วงนี้ที่ดาวเสาร์เข้าทับอยู่ในเรือนของราหูซึ่งเป็นคู่มิตรคุณจะมีโอกาสที่จะมีอสังหาริมทรัพย์จะมีเลือกสวนไร่นาจะมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้แต่คุณต้องระวังมันจะนำความระโมบโลภมากไหมคุณคุณอย่าหวังโลภอย่าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องการพนันแชร์การปล่อยกู้หรือรวยทางรัฐหรืออะไรเทาๆมันจะทำให้ชีวิตคุณมีแต่ความเสียอกเสียใจแล้วจะถูกคนอื่นดูถูกเหยียดหยามด้วยนะครับตรงนี้คุณต้องระมัดระวังเลยต้องบอกนะครับว่าดาวเสาร์ที่กุมราศีหรือลัคนาสิ่งแรกที่ดาวเสาร์จะให้คือความล่าช้าและไม่เป็นไปตามประสงค์ข้อที่สองฮะดาวเสาร์จะให้ความอดทนและรอคอยอย่างหนักสำลิดผลคุณต้องอดทนคุณต้องรอคอยอะไรบางอย่างแบบทุกทรมานเกี่ยวกับเรื่องการงานความรักหรือเรื่องเงินขอให้คุณรู้ไว้เลยครับว่าในท้ายที่สุดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์แก่ตัวคุณอย่างแน่นอนนะครับข้อที่สามเสาร์จะไม่ปล่อยเวลาเหล่านั้นไปเฉยๆแต่จะให้บทเรียนที่เจ็บปวดและหนักหนาแก่เจ้าชะตาในทุกๆทางคนที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นกัลยาณมิตรของคุณแต่แท้ที่จริงแล้วเขาเอาเปรียบคุณมาตลอดคุณอาจจะเสียเพื่อนหรือเสียคนรักแต่สิ่งที่คุณจะได้รับคือคุณจะได้รับการมองเห็นธาตุแท้ของคนคนนั้นว่าคุณหลงผิดมาตลอดดาวเสาร์เข้าทับราศีกุมจะทำให้คนราศีกุมนั้นจะแต่ก่อนใช้เงินเก่งฟุ่มเฟือยตอนนี้นะฮะจะประหยัดมากขึ้นเสาร์ใช้ความคิดมากเพราะฉะนั้นฮะสองปีครึ่งนับจากนี้คนราศีกุมจะไม่มีโอกาสได้ฟุ่มเฟือยหรือสุขสบายเท่าที่ควรเหมือนที่ผ่านมาแต่มันเป็นข้อดีที่ทำให้คุณจะเก็บเงินได้อยู่นะครับจากที่ผ่านมาคุณใช้เงินเก่งนะครับตรงนี้จะเป็นจังหวะที่ดีและข้อที่ห้าครับชาวราศีกุมจะได้รับความอดทนกำลังใจที่ต่อสู้กับปัญหาต่างๆอย่างไม่มีวันถอยหนีและชาวราศีกุมจะได้รับชัยชนะจากการต่อสู้โต้เถียงกับคนอื่นและที่สำคัญสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคสุดท้ายแล้วขอให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างแน่นอนปัญหาอุปสรรคการทำงานต่างๆของคุณที่มีปัญหาที่คุณเครียดที่คุณวิตกกังวลขอให้รู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วมันไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับนี่คือคำพยากรณ์ของชาวราศีกุมนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปถึงสองปีครึ่งด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ครับสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับต้องบอกว่าคำทำนายที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าเรือนวินาศมันเป็นคำทำนายที่ออกไปในสองทางเลยคือถ้าเป็นโหราศาสตร์แบบสิบลักษณ์ก็จะเป็นคำทำนายที่ค่อนข้างดีเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนวินาศคือทำอันตรายอะไรไม่ได้คือเสาร์นี่เป็นดาวแห่งความเชื่องช้าความเฉยชาความผิดหวังหนี้สินปัญหาต่างๆมันอยู่ในมุมวินาศคือมุมอับจึงทำอันตรายแก่ชาวราศีมีนไม่ได้นะครับแต่ก็จะมีโหราศาสตร์ไทยในบางระบบซึ่งอาจจะส่งผลในด้านไม่ดีบ้างนะครับแต่ตรงนี้เราจะมาวิพากษ์สรุปและหาคำตอบให้นะครับต้องบอกว่าตามคำทำนายของโหราศาสตร์ไทยเขาจะบอกว่าเมื่อดาวเสาร์โคจรเข้าวินาศภพที่สิบ สอง มันจะทำให้คนราศีมีนเกิดความกัดกลุ่มกับงานที่เคลียร์ไม่ลงตัวเบื่อหน่ายงานอยากเปลี่ยนงานอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวมันจะเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตเบื่อหน่ายผู้อื่นเบื่อหน่ายคู่ครองเบื่อหน่ายการงานแบบไม่มีเหตุไม่มีผลจะเกิดความวิตกกังวลเรื่องของสุขภาพและเรื่องการใช้จ่ายการเงินคุณจะต้องไปข้องเกี่ยวกับงานซ่อนเร้นงานในห้องแคบคุณอาจจะหนีผู้คนไปแอบทำงานอยู่แดนไกลหรือกักขังตัวเองเพื่อเคลียร์งานเป็นช่วงที่คุณไม่ชอบวุ่นวายใครรู้สึกว่าวุ่นวายกับคนแล้วมันนำทุกข์มาให้เราเหลือเกินอยากปลีกวิเวกจะรู้สึกใจร้อนมากขึ้นความอดกลั้นมีน้อยลงแต่จะโชคดีในเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลนะครับในเรื่องของการงานดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนวินาศถ้าเป็นตามตำราสิบลักษณ์มันจะส่งผลส่งประโยชน์ให้คุณเลยนะครับไม่ว่าคุณจะติดต่อกิจการใดๆกับใครก็ตามจะประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่จะมีโอกาสดีในด้านการงานมากเลยนะครับแม้ว่าเรื่องงานอาจจะทำให้คุณหนักใจอยู่บ้างงานถูกบีบทั้งเงื่อนไขเวลาและการเร่งรัดจากคู่ค้าหรือผู้บังคับบัญชาครับแต่มันก็จะสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับในเรื่องการเงินครับมันอาจจะมีรายจ่ายสูงขึ้นแต่รายได้เท่าเดิมแต่คุณยังโชคดีที่มีเงินเข้ามามากหลายทางคุณจะมีโอกาสใช้หนี้ใช้สินหมดแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้คือใครที่นัดหมายคุณเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะถูกเลื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องวางแผนการเงินให้ดีนะครับปัญหาหนี้สินที่มีอยู่จะสามารถเคลียร์ได้เงินเก่าที่รอคอยมีโอกาสที่จะได้นะครับในเรื่องของความรักครับต้องบอกว่าคนโสดอยู่ช่วงนี้มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักมีโอกาสจะเจอรักแท้เป็นรักที่ซื่อตรงต่อกันแต่ด้วยดาวเสาร์ร่วมกับราหูอยู่ในเรือนวินาศมันจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วหรือมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเป็นคนที่มาจากทางไกลต่างชาติต่างถิ่นนะครับถ้าช่วงนี้คุณมีคู่อยู่แล้วอยู่กินกันแล้วแต่ยังไม่มีบุตรจะมีโอกาสได้บุตรในระยะนี้เลยและบุตรคุณจะเป็นคนใจดีเป็นคนดีใจบุญเป็นที่พึ่งเป็นเสาหลักเป็นอภิชาติบุตรให้คุณในอนาคตเป็นบุตรที่มีความสามารถแต่เขาจะเชี่ยวชาญในด้านของภาษาเชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีหรือจะต้องศึกษาที่ต่างประเทศหรือเดินทางไปต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณมีเกณฑ์การที่จะเดินทางไกลในช่วงสองปีครึ่งและเดินทางบ่อยด้วยคุณจะได้ไปท่องเที่ยวดูงานในที่ต่างๆจะรับประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้คุณจะมีความรับผิดชอบในงานค่อนข้างสูงมากในช่วงนี้แต่การติดต่อประสานงานจะต้องการไหวพริบในการเจรจาผู้ใหญ่จะห่างเหินหวังพึ่งท่านได้ยากนะครับสุขภาพของคุณช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีขึ้นครับจะมีอาการเฉื่อยชาเนื่องจากดาวเสาร์จะรู้สึกมึนๆหัวไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเลือดลมไม่ค่อยดีนักจากอิทธิพลของเสาร์ไปร่วมราหูนะครับคุณต้องระมัดระวังเรื่องความดันโลหิตให้มากไม่ควรเดินทางตอนกลางคืนหรือไปกินอะไรมึนเมาเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวเองในช่วงสองปีครึ่งนี้ให้ดีด้วยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตของคุณเรื่องทุกอกทุกใจในเรื่องของกำไรที่ทำอะไรแล้วไม่ได้ผลเท่าที่ควรไม่เป็นไปตามประสงค์เจออะไรที่แย่ๆทำคุณคนไม่ขึ้นน้ำตาตกเสียใจเพราะดีกับคนอื่นเกินไปเพราะไว้ใจคนอื่นเกินไปจึงทำให้ผิดหวังตอนนี้สถานการณ์นี้ได้เข้ามาสู่จุดที่คลี่คลายแล้วครับนับตั้งแต่นี้สองปีครึ่งชีวิตคุณจะพบแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่สำเร็จสิ่งที่สมหวังอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับ กำไลหนุนดวงชะตาของกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ